สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมวาวาป่าสักนะครับมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสวนชวนชมอีกสวนหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่เรานับถือกันอีกท่านหนึ่งนะครับส่วนตัวผมเองผมนับถือท่านมาตั้งตั้งแต่ผมที่เริ่มเข้าสู่วงการชวนชมแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ราชบุรีมาอยู่ที่สวนชวนชมของอาจารย์ประกอบนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านก็เรียกว่า พี่ประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูไม้สวยๆกันซึ่งบอกได้เลยว่าสวนนี้รับรองเรื่องดอก ดอกดกแน่นอนครับวันนี้จะพามาดูของดีกันของเด็ดของราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมโซนไม้นะครับด้านข้างของบ้านก่อนนะครับโซนแรกนะครับเป็นโซนไม้ใหญ่ที่อาจารย์ท่านวางไว้ด้านข้างบ้านนะครับนี่มาดูกันนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ทักทายกับ เพื่อนๆหน่อยนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นะครับผม นะครับ
ไม้ที่อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ เก็บไว้ดู
เก็บไว้ดูอาจารย์เก็บไว้ดูเฉยๆ
เนาะ
<laughs> ต้นนี้ก็ต้นนี้สายพันธุ์อะไรครับอาจารย์
ทำ อันนี้ชฎาเพชรเนาะ
ชฎาเพชรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเพื่อนๆดูก่อนนะฮะ
น่าจะ รากธรรมชาติครับต้นนี้ครับ
ต้นนี้อาจารย์ท่านทำแบบรากกับธรรมชาติไว้นะครับวางโครงสร้างรากธรรมชาติไว้ครับต้นนี้อยู่ในกระถางอะไรครับอาจารย์
เอ่อเมตรสามนะครับ
เมตรสามสิบนะฮะ อ่า โอเคเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยฮะ
เป็นราชินี ทรงบอนไซนะครับกิ่งตอน
กิ่งตอนบอนไซนะฮะแต่จริงๆเอาเอาเอาที่ผมรู้สึกได้เลยคือเท่าที่ผมเคยเห็นมาต้นนี้น่าจะใหญ่
ครับ แปดแปดเก้าปีแล้วครับ
ใหญ่ ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะฮะใหญ่มากเลยฮะ
ไม้ยังไม่ยังไม่ top form นะยังไม่จบดี
ยังไม่จบดีนะแต่เพื่อนๆดูนะฮะดูโครงสร้างรากดูระบบรากก่อน
รอฐานรากให้แข็งแรงหน่อย
ระบบราก อาจารย์บอกว่ารอฐานรากให้แข็งแรงหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว
จะพาเที่ยวนะครับให้มันจบก่อน
<laughs> รอจบก่อนต้นนี้มีค่าตัวไหมฮะอาจารย์อาจารย์ตั้งตั้งไว้ที่สามแสนบาทนะครับอันนี้เป็นการล้อกันเล่นนะครับอาจารย์ตั้งไว้ที่สามแสนบาทนะครับต้นนี้นะครับเป็นราชินีกิ่งตอนนะครับทรงบอนไซตอนนี้อยู่ในกระถางรูปทรงรี
ตรงนี้เมตรสี่ครับ
เมตรสี่แล้วนะฮะตอนนี้สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะฮะมันมีคู่กันอยู่แต่ต้นนั้นจะย่อมกว่าหน่อย
ตัวนี้ก็น่ารักครับ
ต้นนี้เล็ก
สำหรับผมนะฮะ
เล็กๆน่ารักอาจารย์บอกเล็กๆน่ารัก
สำหรับผมน่ารักดีฮะแต่เพื่อนๆจะมองว่ามันเป็นยังไงก็ก็ก็ออกลงความคิดเห็นมาได้นะครับไม่เป็นไรครับอ่า
<laughs> โอเคก็คือต้นนี้เป็นราชินี
กิ่งตอนนะครับ
กิ่งตอนแต่ทำทรงบอนไซไว้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ในกระถางกระถางทรงรีเหมือนกันนะครับ
ตรงรีครับเมตรครับ
ทรงรีกระถางเมตรแล้วนะฮะ
เมตรสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องอาจจะหาตัวเปรียบเทียบอาจารย์เดินเดินเข้าไปแล้วกางแขนกว้างๆให้ดูได้ไหมฮะ
<laughs> ต้นนี้ดีกว่า
มันเอาตัวนี้เอาตัวนี้ได้ได้ได้ ดูเทียบกับอาจารย์นะฮะ ใหญ่มาก <laughs> ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆจะบอกมันใหญ่มากนะฮะจริงๆแล้วอาจารย์ ประกอบเนี่ยชอบทำไม้ทรงนี้มากอีกทรงหนึ่งที่มากๆเลยนะฮะก็คือ เป็นทรงต้นเขาเรียกทรงแท่งใช่ไหม
ทรงแท่ง
อาจารย์
ทำไม้มีคอ
ชอบไม้มีคอ
ชอบไม้มีคอกิ่งโล่งๆนะครับช่วงช่วงเล็กๆเนี่ยมันจะประกวดไม่ได้ครับ
กิ่งโล่งๆอ่า
พอ ให้เขาโตได้ฟอร์มมีฟอร์มแล้วก็ รอ top form เขาจะสวยเมื่อ เวลาเขาโตเต็มที่เต็มวัยนั่นเองครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีต้นตัวอย่างอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเมื่อกี้อาจารย์พาผมเข้าไปดูมาแล้วรอบนึง
อันนี้กำลังแทงตาดอกเลยครับ
อ่าแทงกัน
ดอกเริ่มจะมานะครับเป็น สองต้นเนี้ยคู่กันเนี้ยเป็นสามสายปางทองนะครับ
สามสายปางทองนะฮะ
ครับไทโซโคครับ
ไดโซโค
ดอกน่ารักเลยทีเดียวนะครับเวลาเขามาเต็มที่เดี๋ยว น้องวาก็จะเก็บภาพไปลงตอนที่มันบานนะครับ
โอเคได้
ให้เพื่อนๆได้ชมกัน
โอเคเดี๋ยวดูช่อดอกก่อนนะฮะ
เพิ่งเริ่มนะครับ มันยังไม่หมดนะ
อืม
เพิ่งเริ่มแทง
โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ชื่อ
กิ่งห่างครับ
เดี๋ยวเราเข้ามากันอีกโซนหนึ่งนะครับตอนนี้โซนนี้น่าจะเป็นโซนไม้เล็กๆที่อาจารย์ปั้นไว้ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะผมบอกเลยที่ดอกดกมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ได้มาบรรยายแล้วกันนะครับว่า แต่ละต้นเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ชุดนี้ ชุดนี้เป็นลูก ลูกปางทองเช่นเดียวกันเนาะ ก็จะเป็น ลูกชุดเบอร์ที่สามนะครับระหว่างเจ้าดอกดก กับพลอยนะครับผสมกัน
คือเจ้าดอกดกกับพลอยไพลิน
ใช่ครับพลอยเพชร
โอเคนะครับ ดูความสวยงามนะครับ
ผสมผสมกันออกมาส่วนส่วนเรื่องกิ่ง เรื่องอะไรเนี่ยเราเรื่องกิ่งนี้เราวางโครงสร้างเราเซาะทิ้งนะครับมีการเซาะทิ้งมัน ไม่ให้มันยัดแออัดยัดเยียดนะครับ ไม้กลุ่มนี้สวยตอนโตอย่างเดียวครับ
นี่คือต้นตัวอย่างเดียว ดูต้นเล็กต้นน้อยนะฮะมีดอกกันเต็มไปหมดเลย
อันนี้ลูกเบอร์หนึ่งครับ
อันนี้เบอร์หนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ลูกเบอร์หนึ่ง
ก็จะทำจะ
อาจารย์ อาจารย์มีทั้งหมดกี่สายกี่กี่เบอร์ฮะกี่เบอร์
มีทั้งหมด ห้าหกเบอร์แต่ลดลงมาเราจะผลิตแค่สามเบอร์เองครับ
ตอนนี้มีสามเบอร์นะฮะ
เอาที่ชัวร์ๆเลยฮะที่มันดกๆเยอะๆนะครับ เบอร์อื่นที่ไม่ค่อยดกๆช้าก็ ตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไป ต้นนี้มีเจ้าของยังฮะ
อันนี้ไม้ของ
มีเจ้าของแล้ว
ยังครับยังตัวนี้ไม่
ยังเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวไปดู
นอกนั้นมีหมดแล้วครับ
ส่วนมากนี่จะเป็นไม้ที่แบบว่ามีเจ้าของถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่า
เขาเขา จ่ายตังมาแล้วโอนตังมาแล้วครับ
จ่ายตังค์มาแล้ว
ครับ อันนี้มีเจ้าของ
ต้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ
ครับต้นนู้นก็มีครับ
นี่นะครับ ต้นด้านหลังต้นโน้นก็มีเจ้าของแล้วนะครับคือผมจะบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม้ของ สวนอาจารย์เนี่ย ส่วนมากจะมีเจ้าของซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ลองหน่อยนึง
โอ้เดี๋ยวนะฮะดูด้านหลังนะฮะนี่ฮะ เพื่อนๆดูนะฮะ
นี่
เพิ่งถอนนะครับแต่ดูดูช่อดอกฮะ
อ่าถอนนะครับกำลังจะไปเที่ยวนะครับ
อ๋อนี่กำลังมีเจ้าของแล้วเหมือนกันนะฮะมีเจ้าของแล้วเหมือนกัน
กำลังจะ ฮะ แยกย้ายไป ไปอยู่กับ
รอ รอจัดส่ง
เพื่อนๆครับครับ
<laughs> เดี๋ยวนะฮะดู
อันนี้ก็มีเจ้าของเช่นเดียวกันครับ
โอ้นะฮะ นี่ฮะไม้โครงสร้างนะไม้ใหญ่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องวางโครงสร้างประมาณนี้นะฮะดูราก นี่ฮะ มาหาอาจารย์ได้ความรู้นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่โซนราชบุรีนะครับหรือว่าโซนจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาเยี่ยมชมมาเที่ยวชมได้นะครับที่เห็นด้านนู้นนะครับเป็นพี่ปรางนะครับพี่ปราง <laughs> โอเคนะครับพี่ปรางก็คือเป็น คู่ชีวิตของ อาจารย์นะฮะเป็นเป็น คนที่ร่วมกันสร้างและก็พัฒนาพวกสายพันธุ์นี้ขึ้นมานะครับ
นี่ต้นเล็กครับดูสิครับ
ต้นเล็ก
นะฮะตาดอกกำลังมาเลย
ต้นเล็กๆ
นะครับนะดูตาดอกนะครับลูกเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้ครับ
อันนี้ปางทองเบอร์หนึ่ง
อันนี้ ใช่ครับก็จะทำให้เขา เป็นทรงต้นซะหน่อยนะครับประมาณสักสามสี่สิบเซนแล้วก็จะตัดคอรากครับ
อ๋อคือลักษณะแนวทางการทำไม้ของอาจารย์นะครับก็คือ วางโครงสร้างนะครับขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็ทำเป็นทรงต้นก่อนนะครับแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แบบทำนี้ปุ๊บแล้ว
เพื่อเพื่อไม่ให้เขาเขาหมดคอนะครับให้เขามีมีคอแล้วก็มีลำต้นอยู่ตลอดไปนะ
อ๋อก็คือสมมุติว่าความสูงมันได้เท่าที่อาจารย์ต้องการแล้วอาจารย์ก็จะตัด
ตัดคอรากอีกครั้งนึงครับ
ตัด ตัดตัดแล้วก็เลี้ยงรากใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนชุดโน้นเลยครับเหมือนชุดสามต้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวอย่าง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะสามต้นนี้นะฮะ
ครับ ต้นสูงๆเนี่ยนะครับ
โอเค
กิ่งก็จะต้องถูกเซาะถูกคัดนะครับแล้วก็ถูกตัดแต่ง
นี่ฮะเพื่อนๆครับนี่ฮะลักษณะกิ่งนะฮะที่ถูกตัดออกนะฮะเนี่ยกิ่งนี้นะครับด้านด้านหลังก็มีด้านในก็มีนะครับเนี่ยแล้วความสูงของคอนะฮะ
นี่ฮะ ครับประมาณนี้ครับ
ความสูงของคอต้นไม้เนี่ยแล้วก็จะเลี้ยงรากใหม่ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาจารย์พาไปดูด้านนู้นเลยก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไปเลยนะฮะโซนนี้นะฮะที่ผมบอกว่าไม้ลักษณะที่อาจารย์เอาให้ดูเมื่อกี้สามต้นที่มีกำลังมีดอกเนี่ย ตรงนี้แหละฮะที่ที่มันเป็นไฮไลท์ของสวนก็คือ แนวทางการทำไม้ลักษณะนี้เนี่ยเราหวังเพื่อจะประกวดในขนาด ไซส์ใหญ่นะฮะดูนะฮะ
กลางไปหาใหญ่
ไซส์ ดูนะฮะไซส์กลางไปหาใหญ่นะฮะอาจารย์บอก ดูไม้โครงสร้างนะฮะดูลักษณะคอนะฮะไม้ทั่วไปที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนมากเนี่ยคอจะหายคอจะหายหมายความว่าอะไรหมายความว่า
กิ่ง
โซน
กิ่งไปนั่งบนรากซะ
โซนตรงนี้นะฮะเนี่ยที่เขาเรียกว่าคอนะฮะมันจะหายไปนะฮะแล้วกิ่งเนี่ยมันไปอยู่บนรากเลย ซึ่งลักษณะนี้มันมันเป็นการทำไม้ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่า เอ่อพอตอนตอนที่โตมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยแต่ลักษณะเนี้ยที่อาจารย์ ที่ผมพาไปถ่ายดูเมื่อกี้เนี่ยมันจะทำให้ ตอนโตมันเป็นภาพนี้ฮะ
ถ่ายโครงสร้าง กิ่งข้างบน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายโครงสร้างกิ่งอาจารย์บอกให้ถ่ายโครงสร้างกิ่งให้เพื่อนๆดูนะฮะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ฮะ
รอบล่างแล้วก็รอบบน
ใช่
นั่นแหละครับกิ่งยืนยืน มันจะมีพอเหมาะพอดีของมัน
นี่นะครับลักษณะไม้ที่มันมีคอนะครับนี่คือไซโซโคทานัมนะครับชื่อสายพันธุ์อะไรครับอาจารย์
ต้นนี้เป็น เป็นไม้มงกุฎทองซึ่งซึ่งผมได้มาจากพี่หง่านะป่าหง่าเรานั่นแหละครับพิจิตร
อืม
อ่าซึ่งผมไปประกวดชวนชมเมื่อสัก สี่ปีที่ผ่านมาพี่หง่าแกพาไปเที่ยวสวนแล้วก็เด็ดฝัก ให้มาฝักหนึ่งนะครับ
ให้มาหนึ่งฝัก
ซึ่งอ่าให้มาหนึ่งฝักที่นี้ฝักเนี่ยมันยังยังไม่แก่
อ่า
กึ่งแก่กึ่งไม่แก่แล้วก็มาแบบเน่าข้างในเนาะก็ไปเพาะแล้วขึ้นมาสองต้นแล้วก็ตายไปต้นหนึ่งครับแล้วก็เหลือต้นเนี้ย
ต้นนี้นะครับเป็นมรดกของปังงา
อ่าใช่
<laughs> พูดกันก็คือเป็นมรดกของปังงานะครับแต่ว่าลักษณะการวางโครงของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะวางโครงสร้างให้เป็นแบบว่า
อ่าเป็น ใช่ครับก็จะมีการเนี่ยรอยตัด
น่ารอยตัดสด
รอยตัดยังยังอยู่นะครับเนี่ยยังยังสังเกตเห็นนะครับรอยตัดรอยเสาะทิ้งเพื่อ
ยังอยู่
เราจะเก็บไว้เพื่อจะเก็บไว้ใช้งานเนี่ย ตำแหน่งที่สวยๆแล้วก็พอดีพอดี
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ตัดแต่งเลยครับไม้แต่งตัวเองครับ
ไม้แต่งตัวเอง
ครับ
เพื่อนๆดูดูที่ช่อดอกนะฮะเห็นไหมช่อดอก
กำลังมาต้นนี้ดอกดอกดกครับ
เนี่ยตัวนี้ฮะดูดอกดกมากเลยนะฮะ
ไม้พิจิตรนี่ค่อนข้างจะดกเลยครับ
เพื่อนๆที่มีสายพิจิตรนะครับมงกุฎทองนะฮะตัวนี้สายพิจิตรเก็บไว้เก็บไว้ให้ดีนะฮะดอกดกแน่นอนนะฮะ
นะฮะ ดอกดกครับดอกดก
อีกต้นหนึ่งนะฮะเป็นเพชรบรรณานะฮะต้นนี้
เพชรบรรณาครับมาหน้านี้ครับ
ต้นนี้เพชรบรรณานะฮะโอเค
ถ่ายหน้า สวยดูดีหน่อย
ต้นนี้นี่ฮะลักษณะการ
เพชรบรรณาเพี้ยนเพี้ยน
ลักษณะการทำไม้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเพื่อนๆ ดูอาจารย์นะฮะตัด ตัดทิ้งแล้วนะฮะว่ารากต้นนี้รากเส้นนี้มัน
ยัดกันนะฮะ
มันยัดกันอยู่นะฮะ
พอยัดแล้วมันจะเบียดทำให้สองส่วนตรงเนี้ย
มันอ้าออกใช่ไหม
มันอ้าออกมามันดีดออกมาฮะมันจะไม่สมดุลแบบนี้นะครับพอนั่นก็ต้องต้องรัดรัดดึงดึงไว้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อ่า อืม อ่าฮะ อืม ครับผมโอเคครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ทำลูกไม้ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ
ดูลูกไม้ของอาจารย์นะฮะ ตอนนี้อ่า
เนี่ยเหรอครับลูกไม้เนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ดูนะฮะ <laughs> คือจะบอกว่าส่วนนี้นะฮะดอกจริงๆฮะ เนี่ยฮะดอกนะฮะ
เริ่มแทงตาดอกครับลูกเบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งนะฮะปังทองเบอร์หนึ่ง
มียังเหลืออยู่นะครับมีอยู่สามสิบต้นอันนี้นี่เป็นเบอร์สามครับ
นี่เบอร์สามนะฮะดูช่อดอกนะฮะ
ซึ่ง ครับ
นี่อีกต้นหนึ่งนะฮะ
อันนี้ต้องเปลี่ยนดินละแย่ครับสภาพ
โอเคครับ
ต้องเอาขึ้นมาทำละ โอเคครับ
คือทุกทุกทุกปีอาจารย์ทำไม่เยอะนะฮะจำนวนที่อาจารย์ทำไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมจะบอกเลยว่า ไม้ที่สวนอาจารย์เนี่ยมีคุณภาพมากๆเลยนะครับถ้าถามถึงเรื่องดอกเนี่ยดอกดกมากๆเลยนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าอีกทีนะครับ อาจารย์ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้อาจารย์แนะนำความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็คืออาจารย์เนี่ยนะฮะเสียบตอเนี่ยถามว่าตอวิเศษและหรูอะไรไม่เลยนะฮะไม่เลย อันนี้คือตออะไรฮะอาจารย์
เป็นตอยักษ์ญี่ปุ่น
ยักษ์ญี่ปุ่นธรรมดาแล้วเนี่ยนะฮะ
ผสมเป็นลูกผสมนะครับ
เป็นอ๋อ
ผสมอนาคอนด้าหรือเปล่าสักอย่างนี่แหละครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นกิ่งแม่ที่เราแยกมาจากต้นแม่เนาะ
อ่าฮะครับผม
เอามาเสียบเสียบมันมีสองวิธีก็คือหนึ่งเสียบข้างแล้วก็สองนั่งแท่นลงไป
นางแท่นอ่าฮะ
น้องๆทำได้ทั้งทั้งสองวิธีนะครับ
อ่าฮะ
คือแยกกิ่งมาเนี่ยเพื่อเราจะได้ไม่ไปรบกวนต้นแม่ ต้นแม่ไม่โตแล้ว ผมเขี่ยจนไม่โตเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็เลยแบบสงสารเนาะสงสารต้นแม่ก็แยกกิ่งมามาเสียบไว้นี่นี่ตอหนึ่งแล้วก็นู่นตอหนึ่งนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่ง ช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงฝักเลี้ยงเมล็ดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไปกวนต้นแม่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะได้เขี่ยแล้วผสม
ครับ
สืบพันธุ์ต่อไปครับเนี่ย
เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เพื่อนๆหาสั่งซื้อตอในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านก็ทำขายกันอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อแบ่งเบาภาระนะครับ ของต้นที่เรา
ต้นแม่
มีไว้นะครับ เป็นเป็นเป็นแม่พันธุ์นะครับ มันจะได้ไม่ไม่โต มันจะได้โตขึ้นนะฮะไม่ใช่ไม่โต
อ่า
โตขึ้น
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยว ต้นแม่เราก็จะโทรมมากนะฮะใช่
โทรมครับพอผสมไปเยอะๆโทรมครับ
อืม
ไม่ยอมโตแล้ว เหมือนจะน็อกไปด้วยซ้ำไปอะครับเพิ่งจะฟื้นเอง
แนวทางการผสมของอาจารย์ก็คือ เอา ต้นหนึ่งมาใส่อีกต้นหนึ่งทุกทุกรอบไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเราเราเขี่ยวอยู่ทุกวันนี้ที่เราผสมเนี่ยมันจะมีส่วนผสมตั้งประมาณสี่สายพันธุ์
อ๋อเอาเอาเอาต้นสี่ต้นมาเรียงกัน
ครับ เอาสี่ต้นอ่ะเอาใช้เกสร
อ่าใช้เกสรมาเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็มาฝากไว้อย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมามาฝากไว้ต้นเดียวนะครับนับต้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับขอจะสักสามสี่สายพันธุ์นะครับเอามาลองรวมๆกันแล้วลองเทสดูนะฮะ
ใช่ครับก็ ใช่ ใช่
น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการผสมพันธุ์
คือคือไม้เนี่ย คือพลอยเนี่ยเขาให้ลูกดกอยู่แล้วนะครับ
ไม้ อืม
ดกอยู่แล้วทีนี้การมองเกสรเนี่ยมองกันให้ขาดขาดนะครับว่าว่าตัวไหนแล้วให้ลูกให้ลูกออกมาแล้วดกอะครับ คือที่สำคัญเลยเนี่ย กิ่งแม่เนี่ยมันจะเป็นกิ่งแม่ที่แข็งแรงที่เราคัดสรรเอาไว้นะครับเพื่อ เวลาหน้าฝนเนี่ยมันออกดอกมาเนี่ยฝนตกเนี่ย มันจะไม่เน่าลงขั้วมันจะไม่เน่าลงกิ่งนะครับมันจะแข็งแรงเราจะคัดเฉพาะสายพันธุ์ที่แข็งแรงเท่านั้นนะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่ที่มีเน่าเน่าลงกิ่งลงลงขั้วลงดอกอะไรเงี้ยเราเราทิ้งหมดนะไม่เอาครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปดูแลมัน
อืม
ในช่วงหน้าฝน
โอเคครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับยังไงเดี๋ยวผมจะจะ หาความรู้เก็บความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสวนต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการผสมพันธุ์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำไม้นะครับจริงๆแล้วนะครับวิธีการขยายพันธุ์หรือว่าวิธีการทำกิ่งต้นแม่นะฮะไม่ได้เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเพื่อนๆขอให้มีกิ่งแม่สักกิ่งหนึ่งก็พอฮะลองดูฮะน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมจะให้อาจารย์ฝากเฟซนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะฮะเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ไม้สายพันธุ์ของอาจารย์ประกอบนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่เบอร์ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เหลือเหลือกี่เบอร์นะครับอาจารย์
เหลือสามเบอร์ ตอนนี้เหลือสามเบอร์ที่เราคัดดกแล้วก็สวยงามนะครับ
เหลือ ครับผมก็มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะครับเหลือสามเหลือแค่สามเบอร์นะครับที่อยู่กับอาจารย์ประกอบนะครับ
ใช่ครับใช่ ปกติจะมีหกถึงหกเบอร์แต่ไม่ทำแล้วครับทำแค่สามเบอร์
ครับโอเค เดี๋ยวอาจารย์เชิญด้านหน้านิดนึงครับเดี๋ยวฝากเฟซหน่อยฮะ
อ๋อฝากตรงนี้กันเลยเอาเสียงอ่ะเอาแต่เสียงก็พอ
เอาฝากตรงนี้เลย เอาเอาเอาเสียงนะฮะเอาเสียงนะครับฝากเฟซชื่อเฟซอะไรฮะ
อืมเฟซนี่มันเป็นสวนปรางทองอยู่ดีอะครับ
สวนปรางทองนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าเฟซนะครับเพื่อนๆครับว่าสวนปรางทองนะฮะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าไม่สามารถหาหรือว่าไม่สามารถติดต่อได้ก็ติดต่อผ่านผมก็ได้ฮะเดี๋ยวผมจะ แท็กอาจารย์ให้ทีหนึ่งนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ